พี่น้องมึงนะ มาอีกแล้ว มื้อนี้เกเร มื้อนี้เกเรลมแฮง ทำงานไม่ได้แต่เข้าป่าได้ เมี้ยนเฮือนเมี้ยนซาน กวาดเฮือนกวาดซาน ล้างห้องนงห้องน้ำ ซักผ้าปูที่นอน ข้อยได้เวลาข้อยก็พับผ้าบ่คันแล้ว ข้อยก็แล่นเข้าป่าเห็ด เวียกบ่อึดคันสิเฮ็ด มีแต่ว่าคันแล่นหนีมัน มันจั่งบ่ได้เฮ็ด มันก็ธรรมดาเนาะพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยากเก็บเห็ดมันปูเดนมาร์กจ้า ทางนั้นก็แม่นหมด เห็ดมันปู ประเทศเดนมาร์ก ดอกซ้ำนี่ผัดเนยแซ่บ ราดขนมปังกินกับตับบดบัดนี้ ฟิวฝรั่ง ฟิวฝรั่ง นั่นเก็บคราวเดียว คันฟิวคนไทยก็แม่นแกงหรือซุป พี่แม่ทางหน้าพี่แม่เต็มอยู่พุ้นแม่ เข้ามาทางเฮาแหละพี่น้องเอ้ย ไปเก็บกองไว้กัน งวดว่าหันมาผู้เดียว งวดนี้มาสอง ได้หมดถ้าสดชื่น เอิร์ธสดชื่นว่า ขอยืมคำใส่ในเด้อคุณเอิร์ธเอ้ย ได้หมดถ้าสดชื่น มึงนะ มึงนะ พี่น้อง มึงนะ ดูกันยาวๆ เด้อจ้ะคลิปนี้ เดี๋ยวเสียเทเบิ่งยาวๆ ยาวๆ เลย เบิ่งให้ได้เด้อพี่น้องค่ะ มีเวลากะแล่นเข้าป่าหาอยู่หากิน ตกปูตกปลา ป่าบ่มีกะแล่นเข้าป่าเห็ด สละคนเฮาทำมาหากินเนาะ มนุษย์ขี้เหม็น เอาหยังกับมัน ได้สองกองแล้วนะ เนี่ย จะไปกองที่สามบ้างนะ บ่มีหยังปกปิดเลยกระดอนเลย แดดค่ะ อาทิตย์ว่าหันแดดเด้ บ่ได้มีฝน ฝนมันก็มามื้อวานนี่ ฝนมาแฮงมื้อวานนี่ เลยบ่ได้ไปเฮ็ดงาน ช่วงสบายสบายแล้ว บ่ได้ฟ้าวเก็บแล้ว เก็บสตรอเบอรี่ก็หมดหน้าเก็บแล้วค่ะ ปิดสวนแล้ว พุ้นนะ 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 ขาเห็ดข่อย ป๊าด พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ ปัดโถ ปัดโถ หมากอันถั่วลันเตาก็หมดแล้ว ก็เลยสบายสบาย มีแต่บำรุงต้น ใส่ปุ๋ยแน่ ถอนหญ้าแน่ สิ้นเดือนนี่ก็แม่นเก็บบักอือค่ะ ฟักทองเนาะค่ะเนาะ โอ้ย พี่น้อง เบิ่งแน่ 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 ปัดโถ ปัดโถ ดอกติดมานำ ใช่ล่ะ บอกอีวึ่งมันย่างมา มันบ่ย่างมา เบิ่งแน่ พุ้นน่ะ โอ้โถ โอ้โถ โอ้ตาย ไหม้ทางตาข่อย ข่อยหมุนอยู่ใต้ต้นสนเลยนี่ แน่ แน่ นี่ค่ะ ดูกันยาวๆ เลยเด้อพี่น้องเด้อ พุ้นน่ะ ขาเห็ด โถ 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 วึงมาเบิ่งเห็ดจุ่มนี่โพดโพงาม อุ้ย พี่น้องเอ้ย อะไร หญ้าหกมันก็ลีอยู่ในหญ้านี่แหละ หมุนกันพี่น้องเอ้ย อะไร เกือบแล้ว คันว่ามามื้อนี้ก็สิไปทางพุ้นละ ทางแม่ใหญ่ศรี แม่ใหญ่สอนพุ้นละ เว้ย หมู่นี่ได้แกงหนึ่งเลยพี่น้อง หม้อบักใหญ่เลยหมู่นี่ ว้าย ผัดให้ฝรั่งกินก็อิ่มพุ้นแหล้ว ใส่บดตับบดใส่ขนมปัง
ผัดกะเพราอยู่
สิผัดกะเพราอยู่พะนะทางหนึ่ง เขาเว้าฟิวฝรั่ง เจ้าของไปเว้าฟิว โอ้ เกือบข่มหัวแตก
ผัดกะเพราอยู่ เขาบอกผัดกะเพรา
เมื่อวานนี่เฮ็ดทากาเลตเตอร์ ให้พ่อกับลูกกิน
ว่าจะผัดเนื้อก็บ่ได้ผัดจักเทื่อ
อย่าว่าสีผัดโลดน่ะนะ
เออ สีก็บอก
มีแต่สีสีอยู่ มันบ่ได้สีจักเทื่อ <laughs> ซ้ำบ่หนำล้างไปล้างมาลืมบัดนี้เน่า มีแต่ว่าล้าง ฟ้าวล้างแล้วก็ถิ่มจวดลงกระทะ ยายปองว่า โอ้ย กูมาอยู่นำมึงนี่ กูงึดมึงเฮ็ดกับข้าวไว ว่าซั่น ยายข่อยเป็นคนเลว ซั่นดอกว่า โอ้ย ขอโทษค่ะ มีแต่เว้า กล้องแล่นหนีเห็ดแหละ ยายข่อยเป็นคนเลว
รู้สึกอันนี้แปลก
ๆ อะไร
ต้นสนดำ
ทำไม
แปลกๆ เนาะ
เอามันใหญ่ออกนะ แขนขามันตีออก บุ้ย ดอกนี่ไหมพี่น้องมึงเนี่ย พวาน ฟิว ฟิวสะออนเห็ดค่ะ วัดโถ หุ่นทางนั้นก็เลยหมุนน้ำยาสุน หัว ซุมนี่ต้องไปฟ้าวล้างใส่ช่องฟิต เพราะว่ามันอยากซุ่ม เดี๋ยวมันสิเป็นคือมื้อนั่น เดี๋ยวเด้อพี่น้อง ข้อยขออนุญาตตัดขาเด้อ